พวกเรา เรามาชุมนุมและภูมิใจรัก สมัครสมานโอ้โห สุดยอดครับ ฝนตก ชุ่มฉ่ำเหลือเกิน ยอด บรรยากาศ นี่
นี่พูดนี้
ดูดิ โอ้ย โอ้โห
ยา
ตามการค่ะดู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 โอ้โห
ยา
นี่ สารา เนี่ยคิดดู
ผลขวานพร้อม
สิบสิบปีจะขนาดไหน
ขนาดร้อยเอกยังขนาดนี้ แล้วสิบปีไม่ต้องพูดถึง
ดู
ดูดู
ดูจ่าดูจ่า
หมดอะไรตายอยากครับ
จ่าจ่า เออดู
ชีวิตแล้วน้อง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 
โอ้โห เป็นไงเป็นไงอ่าดูค่ะ
น้องน้อง
อ่าไม่เข้าร่วมกันเหรอ มัน
อ่า
โอ้แน่นอนเลย
ถ่ายภูเขาให้ดูหน่อยภูเขาเชียงดาวเทือกเขาเชียงดาว มันต้องกำมาให้ทางนั้นเทือกเขาเชียงดาวนะ โอ้โห
อ่าโอ้โหอาจารย์น้อง
โอ้โห